สวัสดีค่ะร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีค่ะมื้อนี้สิมารีวิวผานเจ็ดนะคะ ใบ ยี่สิบหก นิ้วค่ะใช้รถรุ่น M นะคะ ตัวนี้เป็นของ ซี เอ็ม ที ค่ะ ใบเต็มใบสวยๆนะคะ ตัวนี้ใบไม้เปลี่ยนใบไม้หาใบนะคะ ใบเดิมกะสองใบกะยังสวยๆอยู่ค่ะ นี่ค่ะใบเดิม นี่ค่ะ ใบไม้ใบไม้หาใบนะคะ งามค่ะผานตัวนี้ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ จะส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีค่ะ ติดถนนกุดจับสุวรรณคูหานะคะ ห่างจากตลาดเอ่ออำเภอกุดจับประมาณหนึ่งกิโลค่ะ ตัวนี้ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะคะ รับเองต่อรองได้ค่ะ มาเบิ่งกันได้เลยค่ะร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า นะคะ อีกเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง จ้า เข้ามาชมได้จ้า สวัสดีค่ะ